สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพระโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพระโสธรพระโสธร ที่มีความน่าสนใจมากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม นั่นคือวัตถุมงคลหลวงพ่อพระโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศ สองสี่แปดสองนะครับผม วัตถุมงคลอันนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมหลวงพ่อพระโสธรหลังแบบนะครับผมรุ่นพระวินิจฉัยอรรถการนะครับผม เอ่อออกในปีพศสองสี่แปดสองนะครับผมที่ผมจะนำเสนอวันนี้เป็นเนื้อเงินลงยานะครับผมซึ่งนิยมมากและก็หายากมากๆนะครับผมและสภาพสมบูรณ์นะครับผม โดยเหรียญเนี่ยเหรียญรูปไข่เนี่ยจะสร้างเพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทำบุญกับทางวัดโสธรในปีพศสองสี่แปดสองนะครับผมโดยมีพิธีพุทธาภิเษกที่พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม โดยตามข้อมูลเนี่ยมีเกจิดังร่วมพิธีมากมายนะครับผมแล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งที่น่าสนใจมากนั่นคือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวท่านก็เข้าร่วมพิธีด้วยนะครับผม ลักษณะของเหรียญเนี่ย จะเป็นเหรียญที่มีลักษณะเป็นรูปไข่นะครับผมแล้วก็ปั๊มแบบโบราณนะครับผม ลักษณะเป็นรูปแบบแอ่งกระทะนะครับหลังแบบ ส่วนด้านหน้าของเหรียญเนี่ยจะมีความโค้งนูนมีร่องรัศมีนะครับมีร่องกลีบบัวโดยรอบเหรียญ สลับไว้ลงยาสีต่างๆนะครับผมเหรียญมีพุทธศิลป์แบบโบราณมากนะครับแล้วก็ลงยาราชาวดีนะครับผมโอเคเรามาดูที่ รูปกันนะครับผม อันนี้คือ เหรียญที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับผมเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อพระโสธรเนื้อเงินลงยาพิมพ์หลังแบบนะครับปีพศสองสี่แปดสองนะครับผมสภาพสมบูรณ์หายากมากนะครับผม ในด้านหลังเหรียญนะครับผม รุ่นนี้นะมีทั้งเป็นแบบ เนื้อทองเหลืองด้วยนะครับผม หลังแบบแล้วก็ เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีทั้งเนื้อทองเหลืองลงยานะครับ นะครับผมแต่ที่ผมจะนำเสนอวันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนรูปนี้เลยนะครับผม สภาพจะดีกว่าด้วยซ้ำก็คือเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมเนื้อเงินลงยานะครับหลังแบบปีพศสองสี่แปดสองนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูองค์จริงกันนะครับสักครู่นะครับ โอเคนี่คือองค์จริงนะครับ นี่คือองค์จริงนะครับ ก็ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญ รูปไข่นะครับผมหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผมหลังแบบนะครับรุ่นพระวินิจฉัย อรรถการนะครับจัดสร้างในปีพศสองสี่แปดสองนะครับผมโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ย เหรียญเนี่ยเพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทำบุญกับทางวัดโสธรนะครับในปีพศสองสี่แปดสองนะครับผม องค์ที่ท่านเห็นในรูปนี่เป็นเนื้อเงินลงยาสีนะครับผม แล้วก็เหรียญที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมแล้วก็มีเกจิดังร่วมพิธีมากมายหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับตามข้อมูลนะครับผม เหรียญเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปไข่นะครับผม แล้วก็ปั๊มแบบโบราณนะครับลักษณะเป็นรูปคล้ายแอ่งกระทะนะครับ หลังแบบ ส่วนด้านหน้าของเหรียญเนี่ยจะมีความโค้งนูนนะครับมีร่องรัศมี และมีกีบ ร่องกีบบัวนะครับโดยรอบของเหรียญนะครับผม สลับไว้ลงยาสีต่างๆนะครับตามรูปเลยนะครับผม เหรียญองค์นี้ผมก็ได้มานานแล้วแต่เขาสีเขาเลี่ยมทองไว้แล้วนะครับผมผมได้มาองค์นี้น่าจะเก็บไว้เกือบ เกือบสิบปีแล้วมั้งนะฮะตั้งแต่เล่นเช่าพระแรกๆกันนะครับผม ก็สวยงามมากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ย ได้พบเจอในตลาดบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาเนี่ยก็ค่อนข้างหายากนะครับอันนี้เขาพับหูไว้นะครับ นี่ก็ไหลทองอยู่ สวยงามมากเลยครับผม โอเคครับผม แต่เบื้องต้นก็ ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ใครสนใจดูองค์จริงก็เชิญที่ร้านผมได้นะครับที่เมเจอร์ซีพีพีซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมไม่ไกลทางวัดโสธรนะครับผมดูดู พระเครื่องพระบูชารุ่นต่างๆผมเนี่ยได้ที่เพจผมก็ได้นะครับเพจเข้าไปที่ Google นะครับผมแล้วพิมพ์ร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับก็จะเจอเพจผมนะครับผม หรือเข้าไปดูที่โพสต์ไลน์วูมผมนะครับโจพระโสธรเมืองแปดริ้วโดย add ไลน์ผมก่อนนะครับไลน์ ไอ ดี ผม joseph w นะครับ J O S E P H จุด W นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่โพสต์ไลน์วูมผมโจพระโสธรแปดริ้วนะครับผมในนั้นก็จะเห็นพระเครื่องพระบูชาหลายรุ่นที่ผมลงไว้นะครับผม หรือเข้าไปดูที่ทางเฟซบุ๊กผมโดยตรงก็ได้นะครับผมเอ่อเป็นชื่อชื่อผมนะครับโบราณเจริญลมภาษาอังกฤษนะครับ W O R A I T C H A R O E N แล้วก็ R O M นะครับผม ส่วนทาง YouTube กับทาง TikTok ก็เพิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ทาง YouTube คนให้ความสนใจมากๆนะครับเพราะคนอยากเห็นองค์จริงผมเองก็อยากจะเสนอนะครับจริงวัตถุมงคลหลวงพ่อโสธรนี่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นองค์จริงก็ท่านสวยงามมากนะครับผม ทาง YouTube ก็เข้าง่ายมากเข้าเข้า YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าโจพระโสธรก็ได้ครับผมแล้วก็จะเห็นชื่อร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับผม ผมมีทริคนิดนึงก็คือว่ากดไปที่ชื่อร้านผมนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ playlist นะครับผมแต่นั้นผมจะแยกหมวดหมู่ไว้เป็นหมวดของพระเครื่องกับพระบูชานะครับจะได้ดูที่สนใจนะครับผม ตรงนี้เนี่ยปกติเนื้อหาในตลาดเนี่ย ไม่ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยไม่ไม่ไม่แพงนะครับผมไม่ค่าหมื่นนะครับผมแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินและซ่องสมบูรณ์นี่สวยมากองค์นี้ผมซื้อมาน่าจะ โอ้ เกินเกินสี่หมื่นนะผมจำไม่ผิดนะครับผม มันสภาพสมบูรณ์ที่หายากมากๆเลยนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาสีนะครับ โอเค หรือใครสนใจดูจริงไงก็เชิญที่ร้านผมนะครับที่เมเจอร์ซีเพ็กบิ๊กซีหนึ่งนะครับผมร้านผมมีทั้ง ให้เช่าและรับเช่านะครับพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วก็พระเกจิอื่นๆนะครับผม หรือยังไงติดต่อมือถือผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สองนะครับผม คนคนอยากเห็นใน YouTube มันค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่ามันมีองค์จริงผมก็เก็บไว้หลายรุ่นนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับโดยว่าโดยเฉพาะพระบูชา นะครับผม โอเค ในเบื้องต้นก็ ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม เอ่อยังไงฝากกด ติดตามทางเพจผมร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว แล้วก็ทาง YouTube ผมนะครับผมร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วเช่นเดียวกันแล้วก็ทาง TikTok ผมแบบชื่อร้านเดียวกันนะครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับผม สวัสดีนะครับ